สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับสำหรับสาระดีๆบนพื้นฐานการใช้โทรศัพท์นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการปรับแต่งโทรศัพท์ให้มีความลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ซึ่งผมได้ทดสอบกับ Zenfone หก นะครับ ผลข้างเคียงไม่มี นะครับทำให้ระบบเราลื่นไหลมากขึ้นนะครับ อ่ะเรามาดูขั้นตอนเลยขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้เราไปที่ตั้งค่าก่อนเลยนะครับ เพื่อเข้าไปเปิด เมนูคำว่า สำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ นะครับ ซึ่งขั้นตอนการเปิดใช้นั้น ให้เราไปที่เกี่ยวกับนะครับ แล้วก็ไปที่ข้อมูลซอฟต์แวร์ นะครับ จากนั้นให้เราคลิกย้ำที่หมายเลขบิวประมาณ เจ็ด ครั้งนะครับ จนกว่ามันจะมีข้อความขึ้นมาว่าคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เรา back กลับคืนสองครั้ง นะครับ แล้วเราให้เราเข้าไปที่สำหรับ นักพัฒนาซอฟต์แวร์โหมดนี้นะครับ จากนั้นก็เปิดใช้งานไป นะครับ แล้วเลื่อนขึ้นเลย แล้วเราก็จะพบกับ อ่ะ เจอแล้ว นะครับ อันที่หนึ่งก็จะเป็นขนาดหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวนะครับ อัตราการสลับภาพ ความเร็วนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วตัวนี้เขาจะกำหนดตัวระบบจะกำหนดมาที่หนึ่งเท่านะครับ ให้เพื่อนๆลองปรับไปที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ หรือว่าปิดไปเลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ทั้งสามส่วนนะครับ ส่วนค่าอื่นเมนูอื่นตรงนี้ ผมไม่แนะนำกว่านะครับ เมื่อ เพื่อนๆปรับเสร็จแล้วนะครับ เป็น ศูนย์จุดห้า หรือว่าปิดไปเลยนะครับ ก็ทำการรีสตาร์ทเครื่องรอบหนึ่งนะครับ รีสตาร์ทเครื่องหนึ่งแล้วก็มาทดสอบดู นะครับ ได้ผลลัพธ์ยังไงหรือไม่ได้ทดสอบแล้วไม่ผ่านหรือว่า ไม่เป็นยังไงก็ทักมาแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ